ก็ไปวัดเขา วัดเขาสนามชัยก็จะแบ่งเป็น2โซนนะโซนบนเขาพระเรียนหนังสือกันโซนเชิงเขาคือโซนปฏิบัติ เวลาพระจะมาเข้ากรรมฐานก็จะมาเข้าข้างล่าง ไปอยู่นั่นเนี่ยก็ได้มีโอกาสเรียนอภิธรรมเพิ่ม สมัยอยู่วัดท่ามโอเนี่ยเรียนอภิธรรมของโชติกะ ได้ถึงชั้นจุลเอกนะแต่พอเรียนที่วัดเขาเนี่ยเป็นอภิธรรมเหมือนกันแต่คนละหลักสูตรเป็นหลักสูตรอาจารย์ชัยวัฒน์กปิลการท่านแปลมาจากอภิธรรมมัทสังหะกับอภิธรรมมัทธวิภาวินี แบ่งเป็น9ปริเฉท ก็เรียนแบบหลักสูตรนั้นประมาณ2ปี กับอาจารย์สมบูรณ์นะ อาตมาบวชพระตอนอายุ19ปี6เดือนไปบวชที่วัดพระราม9กาญจนาภิเษกเหมือนเดิม การนับอายุของพระเนี่ยไม่ใช่นับตาม การเกิดในใบเกิดนะ เพราะใบเกิดเนี่ยไม่ใช่วันเกิดจริงๆเราเกิดจริงๆตอนไหนในภพภูมิเนี่ย ในครรภ์มารดา ฉะนั้นการนับอายุของพระเลยนับตั้งแต่ในครรภ์ ฉายาศีลานันดะศีลานันโทเนี่ย ตั้งเองเลยนะ อุปชาไม่ได้ตั้งให้นะ คือเรียนบาลีมานะโยม ไม่ใช่แค่แปลหนังสือออกนะ ตั้งชื่อเป็นด้วย ไอการตั้งชื่อเนี่ยเป็นศาสตร์นะเขาจะมีการเรียนหลักเลยเกิดวันนี้ตั้งชื่อขึ้นต้นด้วยอะไรเกิดวันนี้ตั้งชื่อขึ้นต้นด้วยอะไร อย่างเกิดวันอาทิตย์ขึ้นต้นด้วยสระอะอาอิอีอูอูเอโอ เกิดวันจันทร์ขึ้นต้นด้วยกะวัก กะขะคะกะงะ อย่างอาตมาเกิดวันศุกร์ขึ้นต้นด้วยสอเสือหอหีบสีดานันดะไง สอเสือ หรือว่าจะมีหลักเรื่องคลุละหุ ต้องคลุตรงไหนบ้างละหุตรงไหนบ้าง จะมีโอกาสเรียนเรื่องนี้ในคัมภีร์มุตโตไทยเกี่ยวกับเรื่องฉันทลักษณ์ ฉะนั้นเรียนบาลีใหญ่เนี่ยมันครอบคลุมศาสตร์ต่างๆไปเยอะมาก การสวดต่างๆเว้นจังหวะยังไงเนี่ยเรียนในคัมภีร์สุโบธลังกาละ สอนเรื่องยติ การเป็นวรรคคำอะไรแบบเนี้ย นี่คือบาลีใหญ่ทั้งหมดเลย ฉะนั้นเนี่ยอุปชาก็ถามเราเองเลยเอาชื่ออะไร อาตมาก็บอกว่าศีลานันดะครับ ถ้าไปตามศัพท์นะผู้มีศีลเป็นที่ยินดียิ่งหรือว่าผู้ยินดียิ่งในศีล ว่าเหมือนเราชอบมาทางด้านเนี้ย ชอบไปกับเรื่องวินัยชอบเรียนชอบค้นคว้าวินัย ที่จริงรู้สึกว่ามันก็ดีนะเรารู้เร็วว่าเราชอบอะไร คือการที่เราจะแตกฉานทั้งพระไตรปิฎกเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเพราะขอบเขตมันเยอะ นะถ้าเราเลือกสักทางหนึ่งจะเอาด้านไหน อย่างอาจารย์บางท่านใช่ไหมท่านชอบอภิธรรมแล้วก็ไปแนวค้นคว้าอภิธรรมสอนอภิธรรมจริงจังมาเลยเห็นไหมนี่เยอะเลยเห็นตัวอย่างเยอะมากอาจารย์ที่สอนอภิธรรมเนี่ย หรืออาจารย์บางท่านเป็นแนวชอบเทศ ก็อ่านพระสูตรเยอะมากมีเรื่องเทศไม่มีวันหมดอะเพราะท่านอ่านเยอะ อ่านพระสูตรเยอะ นี่ก็เป็นแนวธรรมกถึก แต่ของอาตมาเนี่ยมาทางด้านวินัย ชอบค้นคว้าชอบศึกษาวินัย ก็เลยมาสอนวินัย แต่รู้สึกว่ามาถูกทางนะเพราะอะไร อาจารย์วินัยหายากกว่าอาจารย์แสดงธรรมนะ อาจารย์วินัยหายากกว่าอาจารย์สอนอภิธรรมนะก็ตอนสมัยอาตมาทำคลิปสอนวินัยลง YouTube ใหม่ๆอ่ะ หาไม่เจอนะไม่มีใครทำมาก่อน ที่มาทำสอนวินัยลง YouTube เนี่ย เป็นรุ่นแรกๆที่ทำเลย คือมันมีบ้านว่ามันมีแบบหลงเหลงอ่ะ พอบวชเสร็จแล้วกลับมาเรียนอภิธรรมต่อตอนนั้นยังเรียนอภิธรรมเกือบจบอยู่แล้วก็มาเรียนต่ออีกหน่อยนึง แล้วก็เริ่มท่องปาฏิโมกข์ตอนนั้น ตอนเป็นเณรเนี่ยท่องเยอะนะแต่ไม่ได้ท่องปาฏิโมกข์ท่องอย่างอื่นอย่างพี่เกี่ยวกับบาลีซะส่วนใหญ่แล้วก็ท่องพวกสัพพบทอะไรก็ท่องบ้างท่องตอนเป็นเณรหมดเลยแต่พอเป็นพระเนี่ยพรรษาแรกเลยเริ่มท่องปาฏิโมกข์ พี่ครูปาฏิโมกข์เนี่ยตอนนั้นท่องส่งอาจารย์มหาสมบูรณ์เนี่ยที่สอนอภิธรรม วิธีการท่องหนังสือที่จะได้ผลนะ คือท่องส่ง หารูปที่ท่านท่องจบก่อนเราอะแล้วก็ท่องหนังสือส่งท่านทุกวัน มันจะทำให้เรากระตุ้นตัวเอง ถ้าเราท่องคนเดียวเงียบๆเนี่ยไม่มีใครรู้กับเราเนี่ยบางทีมันอยู่ดีๆเลิกท่องไปท่านก็มี วิธีการเราไม่ท่องหนังสือจบได้อย่างหนึ่งคือจะท่องอะไรประกาศไปเลย ผมจะท่องคัมภีร์นี้ครับ นะเป็นพยานผมนะในวัดเนี่ยเป็นพยานผมเลยนะผมจะท่องคัมภีร์นี้ อย่างอาตมาเนี่ยจะจดไว้เลยนะเริ่มท่องวันที่เราพอท่องปุ๊บจะนับวันเลยได้กี่วัน อย่างพี่ครูปฏิโมกข์เนี่ยท่อง13วัน จดไว้เลยว่าวันที่1ได้ไหนถึงไหนวันที่2ได้ไหนถึงไหนเนี่ยก็ท่องส่งพระอาจารย์มหาสมบูรณ์นั่นแหละ ท่องจบไวเพราะว่ามันได้บาลีแปลออกแล้วมันก็ได้วินัยด้วย คือถ้าเราท่องอะไรที่เราเข้าใจ มันจะท่องง่ายกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องนะ แต่เราไปท่องภาษาที่เราไม่รู้จักอะ ท่องยากนะแต่ถ้าเกิดเราท่องอะไรที่มันเข้าใจความหมายอะมันท่องง่าย ก็เลยท่องแค่13วัน คือไม่ได้ท่องทั้งวันนะก็ท่องตอนเย็นเหมือนเดิมแหละอย่างที่เคยพูดได้ฟังคราวก่อนอะท่องตอนเย็นตอนเช้าตื่นมาทวนอย่างเงี้ยตอนพรรษาหนึ่งในงานสัมมนาเนี่ยก็มีการแบ่งงานกัน ให้เป็นผู้บรรยายในปีต่อๆไปมีวัดเขาสนามชัยเนี่ยได้รับเรื่องบรรยายมาด้วย แบ่งงานมาให้คือเสนาสนะขันธกะ ก็มาปรึกษาคุยประชุมกันในวัดเลย ก็เห็นว่าใครจะพอบรรยายได้บ้างวินัยเนี่ยก็นั่งประชุมกัน เริ่มบรรยายงานสัมมนาพระธรรมวินัยมา10 กว่าปีแล้วเรียกว่าโตมากับงานนี้เลยอะแต่ปีแรกๆมันก็บรรยายอย่างไม่ชำนาญหรอกนะและสไตล์การพูดก็ไม่ใช่แบบนี้ สมัยก่อนตอนบรรยายภาษาหนึ่งเนี่ยพูดบาลีเยอะมากคือชอบพูดบาลียาวๆแล้วค่อยแปล แต่ตอนเนี้ย เวลาบรรยายเนี่ยชอบแนวสรุปความ สรุปใจความต่อไปเลย มันสั้นดี ไม่ต้องมียกบาลีมากมายแต่สมัยก่อนถ้าพูดแบบนั้นก็มีข้อดีคือได้หลักฐานชัดเจนเลยพูดบาลีไปก่อนแล้วค่อยแปล ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร อาตมาว่าน่าจะเกี่ยวกับได้ ไอดอลอาตมาเห็นอาจารย์รุ่นหนึ่งเป็นตัวอย่างมาตั้งแต่ตอนไหนเป็นสามเณรแล้วคืออาจารย์มหาพยอมธรรมลักขิโต ฟังท่านตั้งแต่เป็นแผ่นซีดีไงท่านจะเป็นบาลีแปลบาลีแปลตลอดนั้นพูดอะข้อมูลท่านหลั่งไหลแบบเยอะมากอะ ท่านทรงจำได้เยอะมาก ท่านท่องวินัยปิฎกจบนะอาจารย์มหาพยอมเนี่ยวินัยปิฎก8 เล่มเนี่ยท่องจบ หัวดีมากนะแล้วท่านก็ขยันด้วย เวลาท่านบรรยายน่าจะเป็นอย่างเงี้ยแนวบาลีไปยาวๆแล้วก็แปล เนี่ยท่านก็เป็นตัวอย่างให้อาตมา ชอบวิธีการแบบนี้ชอบแนวแบบนี้รู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยนะบางทีจะอ้างเล่มอ้างหน้าต่างหากนะ แม่นมากเนี่ยก็ได้บรรยายสัมมนาพระธรรมวินัยเมื่อตอนนั้นก็ตอนพรรษาหนึ่งเลยตอนนี้อาตมาพรรษา15นะ ก็เนี่ยบรรยายมาตลอด มีช่วงหยุดก็คือช่วงโควิดนะช่วงหลังๆเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปสัมมนาจะเห็นว่าจะบรรยายคู่กับอาจารย์แซม เตชวโรเป็นพระลาวนี่ก็เพิ่งมา รู้จักกันท่านไปที่วัดเขา ท่านเห็นเราบรรยายเนี่ยแหละท่านชอบ มาเรียนแล้วมันได้แบบนี้นะพูดอย่างนี้ได้ท่านก็เลยมีฉันทะจะเรียนท่านก็เลยมาอยู่วัดเขาแล้วก็มาเรียนที่วัดเขา นะ สมัยตอนอยู่วัดเขาประมาณภาษา1ภาษา2เนี่ย ก็เริ่มได้สอนบาลีแล้ว ตอนนั้นมีพระรูปหนึ่งท่านมาขอให้สอนบาลีสนามหลวงให้ชื่ออาจารย์วิทยา ตอนนี้ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงสามหมื่นนี่แหละ ท่านมาขอให้สอนบาลีสนามหลวงมาทอน1-2อะไรเงี้ย อาตมาบอกว่าผมไม่สอนสนามหลวงจะสอนบาลีใหญ่ ก็ให้ท่องกัจเจนะสูตรไปเลยสอนปัทลุวสิทธิแทน เริ่มต้นของการเป็นอาจารย์สอนบาลีเริ่มจากนักเรียนรูปเดียว ต่อมาวัดเขาสนามชัยก็มีพระต่างชาติมาอยู่ด้วยมีพระกัมพูชาพระเวียดนามอะไรมากันก็เริ่มมีพระ ต่างชาติมาเข้าเรียนด้วย แล้วก็พระไทยบางรูปที่เป็นพระเถระ แล้วก็มาแวบๆดูแล้วก็เอ้ยน่าสนใจไหมก็มานั่งเรียนด้วย ท่านวิทยาเนี่ยท่านไม่มีพื้นฐานเลยนะไม่เคยเรียนบาลีมาก่อน แต่ว่าพระที่มาเข้าเรียนเนี่ยบางรูปมีพื้นฐานสนามหลวงมาบ้าง พื้นฐานบาลีพื้นต้นมาบ้างก็มานั่งเรียน ก็เนี่ย เริ่มต้นจากหนึ่งรูป เรียนในยิง11รูป ก็เป็นการสอนรุ่นแรกตอนนั้นวัดเขาทั้งหมดประมาณ 8-9 ปีนะอยู่นานอยู่วัดเขาสนามชัยเนี่ยมันค่อนข้างจะผาสุกนะแล้วก็ได้สอนเยอะมากหลายวิชาด้วยคืออยากสอนอะไรก็สอนได้หมดอะเพราะว่าแต่ละคนที่เขาไปอยู่วัดเขาเนี่ยมีแต่คนจริงจัง วัดเขาเนี่ยเหมือนขึ้นชื่ออยู่แล้วอะว่าวัดนี้ไม่เอาเล่นๆนะ มีกติกาวัดเพียบเลย ใครไปถึงเนี่ยให้ดูกติกาก่อนอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ก็เรียน ฉะนั้นพระเณรที่ไปอยู่ที่วัดเขาก็เลยเป็นแต่คนจริงจังสอนอะไรรู้สึกจะสำเร็จเกือบ 100% ตลอดนะไม่ว่าวิชาไหนก็สอนวินัยด้วยที่นั่นสอนกังขาวิตรณีอรรถกถา เป็นคัมภีร์อธิบายภิกขุปฏิโมกข์ภิกขุณีปฏิโมกข์ก็สอนที่วัดเขาสนามชัยแหละ สมัยนั้นเลยได้ทำหนังสือสอนจริงจังเลยคือทำหนังสือแปลกังขากับแปลกังขาฎีกาเนี่ยแหละสอนพวกคัมภีร์กับเรื่องบาลีต่างๆเยอะเลยทั้งสอนครบหมดเลยสมัยอยู่วัดเขานะ ปัทรุสิทธิวุตโตไทยอังกาละอภิธานปฏิปิกาสอนสังวรณาสอน พาสนทนาภาษาบาลี ในห้องเนี่ยพาคุยบาลีกัน ห้ามคุยภาษาไทย ให้คุยเป็นภาษาบาลี ในห้องเนี่ย แต่ช่วงหลังๆมันเริ่มไม่สะดวกจุดหนึ่งก็คือกติกามันมากขึ้น แล้วกติกาบางอย่างเรารู้สึกไม่ค่อยสะดวก ก็เลยสุดท้ายเลยย้ายวัด ก็ย้ายมาอยู่วัดโพธานพระ101คิดว่าจะไปเปิดสอนที่นั่น เตรียม อุปกรณ์จำไรพร้อมเลยที่ไหนได้ ไม่มีนักเรียน <laughs> เป็นวัดทุ่งนาตอนนั้นยังเพิ่งสร้างวัดใหม่ๆนะไม่มีนักเรียนไปเรียนก็ได้สอนแต่ อาจารย์ยงยุทธนั่นแหละไปอยู่ด้วยกัน นั่งเรียนเป็นเพื่อนนะกับน้องตายรูปนึง น้องตาบวชใหม่บางทีอาจารย์มหาสุพลเจ้าวาดแหละมานั่งฟังด้วย <laughs> คือมันไม่มีนักเรียนนั่นแหละพูดง่ายๆก็ เลยอยู่ได้แป๊บเดียว9 เดือน ก็ย้ายไปอยู่ อุบล ไปอยู่วัดดอนคำพวง มีเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่เป็นสามเณรเพื่อนรูปเนี้ยรู้จักกันสมัยอยู่วัดพระธาตุหนองสามหมื่นเป็นเณรด้วยกัน ตอนนี้เป็นพระทั้งคู่เลยใช่ไหมท่านชวนเราไปอยู่กับท่านที่ดอนคำพวงจังหวัดอุบลเป็นเกาะ ได้เจอตั้มนี่ไง นะที่ตั้มตอนนั้นเป็นเณร แกทำพวกวิดีโอเป็น นั่นแหละเริ่มทำวิดีโอทำคลิปลง YouTube กับ Facebook ครั้งแรกสมัยอยู่อุบล แต่สมัยนั้นเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนนะจะเห็นว่าคลิปมันมัว เห็นหน้ายังไม่ชัดเลย คลิปเก่าๆเลยนะเปิดดูในช่องนานาวินิจฉัยได้คลิปจะไม่ชัด เพราะอะไร เพราะสมัยนั้น ที่เกาะสัญญาณไม่ดีใช้เน็ตโทรศัพท์อะเน็ตมันอืด ก็เลยตั้งค่าให้มันไฟล์เล็กๆอะ ก็ละเอียด240นะ มันก็เลยภาพไม่ชัดเห็นหน้ามัวๆ คือเอาว่าลงได้ก็ใช้ได้อะ แต่เห็นอย่างนั้นเนี่ยกว่าจะลงเสร็จบางทีเป็นชั่วโมงเลยนะรอมันโหลดอะ แต่ว่าก็ลงได้เยอะมากสมัยนั้นทำสื่อได้เยอะเลย ยังอยู่ตรงคำพวงอยู่นะอยู่ไปสักพักหนึ่งน่าจะปีกว่ามีอาจารย์ยงยุทธท่านชวนไป เป็นอาจารย์สอนที่มูลนิธิแนบมหานีรานนท์ มีพระท่านอยากให้มีพระไปสอนวินัยที่นั่นที่มูลนิธิแนบเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสำนักสอนอภิธรรมโดยตรง เรียนข้าวปริเชษเหมือนกันแต่ไม่มีอาจารย์สอนวินัย ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไป ก็สอนที่แนบอยู่ หลายปีตอนนั้นแรกๆก็สอนจริงจังอยู่นะตอนนั้นก็แปลคัมภีร์กุณสิกขากับกุณสิกขาฎีกาแปลไปสอน ก็สอนตอนเย็น หลังเวลาเรียนปกติของเขาอะสอนทุกวันเป็นวันพระแต่อยู่ไปอยู่มาเนี่ยกรรมการที่นั่นบางคนนะบอกว่าบางคนนะ เขาไม่อยากให้มีการสอนวินัยเขาอยากให้มีแต่อภิธรรม แต่ก็มีโยมคนหนึ่งแกเป็นกรรมการเหมือนกันแกช่วยพูดให้อย่างไรก็เลยได้สอนต่อเพียงแต่ว่าพอสอนไปเรื่อยๆหลายปีเข้าเนี่ย คาบมันลดลงเรื่อยๆคาบสอนอะ จากสอนอาทิตย์ละ6วัน5วันใช่ไหมลดเมื่อเหลืออาทิตย์ละ3วัน2วันไปเรื่อยก่อนจะออกจากแนบเนี่ยสอนเหลืออาทิตย์ละ2คาบเอง พออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราหมดไฟ แล้วก็ตอนอยู่แนบช่วงหลังๆเนี่ยไม่ได้ทำสื่อด้วยเลิกทำคลิปไป3ปีถ้าใครไปดู YouTube อะไรจะเห็นว่ามันหายไป3ปี เพราะตอนนั้นไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะคนที่เขาถ่ายให้เขาย้ายออกไปเขาเรียนจบแล้วก็ออกไปใช่ไหม ไฟกลับมาตอนไหน ตอน มาสัมมนาพระธรรมวินัยปีที่ผ่านมาเนี่ย พอมาสัมมนาพระธรรมวินัยได้มาเจอครูบาอาจารย์ได้มาบรรยายสัมมนาตอบปัญหาเนี่ยผมได้กำลังใจกลับมาได้ไฟกลับมาตอนนั้นก็ได้ไปคุยกับอาจารย์อมรชัยนั่นแหละไปคุยกับท่านที่ห้องที่พักกันนะ ท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องวัดของท่านเนี่ย จริงๆตอนนั้นก็ยังลังเลอยู่นะว่าจะมาไม่มานะที่จำไม่มาเพราะใครรู้ไหมเพราะตั้มอีกเหมือนกันอีกเนี่ย <laughs> ตอนนั้นตั้มก็บอกว่าแกอยู่ที่นี่ ทำงานอยู่ที่นี่ ก็เลยเฮ้ย ก็เหมาะสิแบบเนี้ยที่เริ่มทำวิดีโอก็เพราะตั้มเนี่ยแหละ ก็เลยว่าเอ้างั้นมานี่แหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละเผื่อทำวิดีโออีก ก็ทำให้มาอยู่ที่นี่อย่างทุกวันนี้นะกลายเป็นอยู่ที่วัดป่าเทพจักรพันธ์เพชรบูรณ์